ไล่ออกนะครับรองผู้กำกับสน.ดอนเมืองนะครับข้อหาเอี่ยวนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ตำรวจนะครับบัญชาการปอทนะกองกำกับการ2บัญชาการปอทนะปอทคือกับ หน่วยป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับได้ขออนุมัติหมายจับจากศาลอาญานะครับลงวันที่6ซึ่งออกตามคำร้องของพนักงานสอบสวนกองกำกับการ2บัญชาการปอทให้จับกุมนายพศินกนก พรันวัชระเพชรกากแก้วโอ้โหชื่อนามสกุลแม่งเหลือแดกเหลือเกิน นะครับข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่ง มีข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่า ทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับ หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายกับประชาชนสมคบโดยการตกลงตั้งแต่2คนไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันเป็นอั้งยี่ตั้งแต่วันที่7ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงปลายเดือน2พฤษภาคม2568ผู้เสียหายพบเห็นโฆษณาบน ฟีดนะครับ บ้านม้าบ้านไม่บ้านบ้านฟ้าเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการชักชวนลงทุนเทรดหุ้นออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อ Phoenix Max นะฮะโดยในระยะแรก สามารถเบิกถอนได้ตามปกติต่อมาผู้เสียหายลงทุนเพิ่มมากขึ้นและต้องการถอนเงินแต่ไม่สามารถถอนเงินออกจากระบบได้จึงเชื่อว่าถูกหลอกลวง มูลค่าความเสียหายกว่า 1.2 ล้านบาทนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้การทำการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับผู้เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการกระทำความผิดจำนวน 24 รายจับกุมผู้ต้องหาได้ในคดีได้จำนวน 16 รายและอายัดตัวผู้ต้องหาในเรือนจำได้ 1 ราย พร้อมสอบสวนขยายผลตรวจยึดของกลางและทรัพย์สินต่างๆประกอบด้วยรถยนต์ 9 คันกระเป๋า และเครื่องประดับแบรนด์เนม 48 รายการเงินสดหลายสกุลรวมมูลค่านะ 295,920 บาท โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวน 23 รายการสมุดบัญชีธนาคาร ATM 92 รายการรวมมูลค่า ตรวจของสิ่งของที่ตรวจยึดกว่า 21 ล้านบาทเจ้าหน้าที่ยังได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจับบุคคลที่มีส่วนร่วมใน กระบวนการเพิ่มเติมอีกจำนวน 5 ราย จนกระทั่งเจ้าหน้าที่กองกำกับการ 2 บัญชาการมท.พร้อมด้วย กองกำกับการ 1 บัญชาการมท.บูรณาการ ร่วมกันตรวจค้นเป้าหมาย 6 จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและอุดรธานีเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมานี้นะครับ ล่าสุดนะเขาบอกว่าศาลให้ประกันตัวนะศาลให้ประกันตัวรองผู้กำกับคนนี้แล้วนะครับ รองผู้กำกับคนนี้ไปมีเอี่ยวก็คือเขาเรียกว่าไปให้ ไปให้นะครับไปให้ญาติๆเนี่ยนะครับเปิดบัญชีม้ามานะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าเอาเงินของผู้เสียหายนะครับผ่านบัญชีม้า นะครับ โอ้ฟังแล้วก็ปวดหัวนะตำรวจ ทำซะเอง นะครับบ้านเมืองนี้ตอนนี้ผมจะบอกว่า ไอ้พวกเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันทำกันซะเองครับ ปราบยังไงเขาบอกปราบยังไงก็ไม่หมดแต่ถามว่าถ้าไม่ปราบล่ะ ถ้าไม่ปราบก็ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ ไอ้พวกนี้มันก็เอาเงินเนี่ยนะครับ มาใช้ชีวิตโชว์หรูหรานะครับให้กับเรา โชว์รวยให้คนจนดู นะครับ ไอ้พวกเว็บพนันคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทุกคนอยากรวยหมดครับในสภาพสังคมแบบนี้ทุกคนอยากรวยเพื่อเอาตัวรอดครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกท่านก็คืออะไรรู้ไหมครับคุณไม่ได้ใช้เงินพวกนี้หรอกครับ ไม่วันใดวันหนึ่งคุณก็ต้องโดนจับครับ บ้านเมืองนี้ยังมีกฎหมายยังมีขื่อมีแปครับและโดยเฉพาะถ้ามีนโยบายของรัฐด้วยนะครับปราบปราม ถ้าคุณไม่แน่จริง ซึ่งคุณไม่มีทางแน่จริงหรอกครับ นะคุณก็จะโดนจับ ถ้าคุณหลบไม่ดีคุณก็โดนจับครับ คนที่ไม่โดนจับคือพวกนักการเมืองรายใหญ่ครับนักการเมืองรายใหญ่ๆที่ไม่โดนจับนะครับ เพราะว่าพวกนี้ต้องส่งเงิน อย่างไอ้รองผู้กำกับเนี่ยนะ พวกนี้อยู่ในชั้นปฏิบัติการครับมันก็เลยโดนจับ อยู่ในทีมเขาเรียกว่าชั้นปฏิบัติการ นะครับอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นที่ปรึกษาให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับจัดหาบัญชีม้าให้ สุดท้ายก็ไม่รอดเห็นไหมครับติดคุกตลอดชีวิตนะไม่รอดหรอกครับ ศาลให้ประกันตัวนะครับก็ไม่รอดอยู่ดีก็ไล่ออกจากตำรวจแล้วนะครับไม่ไล่ออกก็เกินไปแล้วนะ สั่งพักให้ออกจากราชการไปก่อนก็ไม่ได้ต้องไล่ออกทันทีนะครับ ท่านนะผู้บัญชาการนะครับนครบาลนะครับพี่หยามเนี่ยก็ ค่อนข้างจะนะครับทำถูกต้องแล้ว <laughs> นะครับไอ้สน.ดอนเมืองในก่อนหน้านี้นะครับสน.ดอนเมืองเนี่ยนะครับ ก็มีคดีเรื่องของการจับบ่อนนะบ่อนการพนันของหน่วยดอนเมืองนะครับ นครบาลเข้าไปจับนะครับสอนผู้กำกับรู้สึกว่าจะโดนเด้งไปนะ ครับ ผู้กำกับสน.จะโดนเด้งไปนะรู้สึกนะครับไม่รู้ว่านี้เป็นชุดใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับถ้าผิดขออภัยนะ แต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยถ้าทำซะเองนะครับต้องโดน2เท่า ต้องโดนโทษ2เท่านะครับผมอยากให้ปรับแก้กฎหมายใหม่นะครับ ปรับแก้กฎหมายสมัยนะครับให้เพิ่มโทษเป็นประหารชีวิต นะครับประหารแม่งทั้งโคตร นะแต่จริงๆก็ไม่มันทำไม่ได้หรอกนะครับประหารใครทำผิดก็ประหารคนนั้น นะครับอยากเสี่ยงก็เอา นะครับอยากรวยอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็โดนประหารก็เอาสินะครับหรือไม่ก็ตัดอวัยวะนะฮะ เอาไปให้กับคนที่เขาต้องการอยู่ นะครับเฉือนแม่งออกไปเลย นะอย่างนี้ดีกว่าไหม คนที่ต้องการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับตับไต หัวใจปอด เยอะแยะครับไอ้คอลเซ็นเตอร์นี่ก็เยอะด้วย น่าจะทำแบบนั้นนะครับ ก่อนที่จะนะครับประหารชีวิตมันก็เอาอวัยวะของมา หรือว่าเฉือนสดไปเลย <laughs> ประเทศไทยเนาะมีแต่ข้าราชการและนักการเมืองเท่านั้นนะครับผมพูดทุกวันเลยนะ มีแต่ข้าราชการและนักการเมืองเท่านั้นครับที่สร้างปัญหาให้กับประชาชนนะครับกระบวนการคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกครับถ้ามันไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐนะอยู่เบื้องหลัง นะครับพวกนี้ต้องชักชวนเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาร่วมงานอยู่แล้วครับ ให้เงินค่าตอบแทนเนี่ยไอ้ผู้รองผู้กำกับคนนี้ได้เดือนหนึ่ง7 หลักนะ ได้เดือนหนึ่ง7 หลักใครไม่เอาอะ แต่มึงได้ใช้ไหมตอนเนี้ยถามจริง ครอบครัวมึงก็ไม่ได้ใช้หรอกครับเดี๋ยวเขาจะตามยึดทรัพย์หมดไอ้ญาติญาติมึงที่มึงไปขอบัญชีมาให้เขาเปิดบัญชีม้าเนี่ย นะครับก็ไม่รอดสักคนหนึ่ง นะครับไม่มีใครรอดเลยนะครับ ฉะนั้นอย่าทำดีกว่าครับ คุณทำไปคุณก็ติดคุกครับ รัฐบาลเขานี่ขนาดเขาไม่ได้เอาจริงเอาจังนะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาไม่เอาจริงเอาจังหรอกนะครับเขาก็ทำไปอย่างนั้นแหละนะครับเพราะว่าก็ต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนที่มีเอี่ยวกับไอ้พวกนี้รับเงินไอ้พวกนี้รับเงินเว็บพนันและคอลเซ็นเตอร์นะครับมีเยอะแยะเลย เรายังไม่มีหลักฐานนะครับในการที่เราจะไปมัดตัวเขาแต่ นะครับก็มีข้าราชการที่มีหลักฐานครับ มีข้าราชการที่เขาดีเขารักประเทศชาติเขาหาหลักฐานจนได้แหละครับ คือตำรวจบ้านเราเนี่ยนะถ้าไม่มีหลักฐานไปแจ้งความนะไม่รอดหรอกครับ <laughs> ไม่ว่าคุณจะไปแจ้งความอะไรเนี่ยนะคุณไปแจ้งความปุ๊บ ยากครับที่เขาจะทำงานให้ครับน้อยครับน้อย มีบางสน.เท่านั้นแหละ <laughs> สน.ไหนรู้ไหมวังทองหลางไง <laughs> สน.วังทองหลางครับพื้นที่ของผมเองผมเป็นกรรมการนะครับ ฉะนั้นบกน.4ของผมนี่แหละ4 8 สน.ใช้คำนี้ดีกว่าดีที่สุด <laughs> ใครมีปัญหาอะไรในพื้นที่นะครับท้องที่นี้นะครับ ไม่ได้รับความสะดวกใดๆหรืออะไรทั้งสิ้นนะไม่ได้รับความสะดวกใดๆนะครับอยากจะนะครับร้องเรียนอะไรในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล 4อยากจะร้องเรียนอะไรใดๆในพื้นที่ของ กองบัญชาการตำรวจนครบาล 4นะครับหรือบกน. 4นะครับมีลาดพร้าวบึงกลุ่มสน.ลาดพร้าวสน.บึงกลุ่มสน.บางชันสน.วังทองหลาง สน.ประเวศนะครับสน.โชคชัยสน.โชคชัย แล้วก็สน.อะไรวะ ลืมเลยอ่ะ สน.หัวหมากนะครับ มี8 สน.อ่ะมีอะไรวะใหม่นะลาดพร้าวบึงกลุ่ม ลาดพร้าวบึงกลุ่มบางชันนะครับวังทองหลาง ประเวศ นะครับแล้วก็อุดมสุข โชคชัยหัวหมาก นะครับมีอะไรก็ส่งเรื่องเข้ามาให้ผมเดี๋ยวผมประสานงานให้นะครับพี่ๆทุกท่าน ในพื้นที่บกน. 4 8 ทั้ง8 สน.นะครับยินดีนะครับให้บริการประชาชนนะครับ